เลยใช่แล้ว เหตุการณ์วิปโยคดวงดาวทุกดวงโดนทำลายหมด แล้วไงเหรอพวกมนุษย์ต่างดาวก็ต้องไปหาดวงดาวใหม่
ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วเร็ว
แต่จนแล้วจนเล่าพวกเขาก็ไม่ได้ดาวที่จะอยู่เพราะอยู่ทีไรก็ระเบิดทุกทีณดาวตั๊กแตน
ไม่ไง
โอ้ย เฮ้ย
อะไร
ที่บอดแบน มันไม่มีอะไรให้กินเลยนะดิเนี่ย
เอว
ไอ้เนี่ย ไม่เหลืออะไรให้กูกินเลย มันเพราะอะไร ทำไมที่เป็นอย่างนี้มันไม่มีอะไรไม่ตะตูไม่ตะขี้ไม่แต่หำอะไรก็ไม่มีเลย
เพราะอะไร
ทำไงดีทำไงดี อย่างนี้ต้องนั่งยานไปหาดาวเหมือนกันแล้ว โอ้ย นี่ไง ดวงดาวโลกนี่แหละที่เขาว่าอุดมสมบูรณ์ ทำไง เดินตามไปเลย มันต้องโดนมันต้องโดนมันต้องโดนน้ำมึกต้องโดน
แม้ว่ามนุษย์ตั๊กแตนที่จะมาบุกโลก ก็ไม่สามารถ
ดวงดาวโลกเนี่ยที่เขาว่าอุดมสมบูรณ์ต้องมีและแล้ว
จะบุกไปยังโลกได้เพราะมีเขาคนนี้ครับ
ก็มีผู้พิทักษ์โลกมา สวัสดี แกคือปีศาจตั๊กแตนใช่ไหมฉันเนี่ยเป็นคนที่จะฆ่าแก
เจาะ อะไร
สู้ตายอยู่แล้วฉันคือลัคกี้แมน
บ้าไปเนี่ย เมา
อะไรอะไรของมึงมึงบ้าปะเนี่ย เอ้าไม่รู้จักลัคกี้แมนเหรอเนี่ยไปหดหัวอยู่ตรงไหนมาเนี่ยฮะ
ไม่รู้ คนในการ์ตูนมึงไง
ฉันน่ะ ไม่ว่าจะสู้หรือจะทำอะไรจะแหกตูดอะไรก็ตามฉันสามารถชนะแกได้ด้วยความ lucky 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 อะไรของมึง หนีทางไปเถอะนะฉันไม่ชอบนะ พลัง lucky beam อะไร อะไรปล่อยไปไหนปล่อยไปไหนของมึงเนี่ย
อ้าว
อ้าว
แม่งหลุด
เลอะเทอะฆ่าแม่งขวางทางเฮ้ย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 เอ้ยแม่งโอ้โหโดนเต็มเลย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ทำไมมันย้อนกลับมาได้เนี่ยแสงมึงอ่ะยิงไม่โดนอ่าอ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ
อ่าว่าไป
ตอนนั้นที่ฉันยิงออกไปนะตอนที่แกกำลังบ่นๆอยู่อ่ะไปโดนจานดาวเทียมของช่องเก้าอ่ะ
ใช่ เอาดังนั้น
เห็นป่ะแล้วตอนช่องเก้าก็เป็นช่องเจ็ดอืมแต่ช่องเจ็ดก็กลับมาหาแกไงโอ้ยโดนเต็มๆแหมทำเป็นเด่นนะทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้เนี่ยอ๋อ
เออ เอ้ย
แต่ไม่เป็นไรหรอกฉันก็ต้องขอบใจแก ลัคกี้ความลัคกี้สามารถชนะได้อีกแล้วครับหืมฉันขอบใจแกจริงๆว่ะพอดีเลยฉันก็อยากจะมาที่โลกพอดีอ่ะทำให้ฉันตกไวขึ้นกว่าเดิมไม่
เอา
<laughs> เป็นไร
เย้ย
ได้เลยมาอย่างโลกแล้วอ้าวเวแล้วไงกูโอ้เฮ้ยแม่งเอ้ย
ขอบใจแน่
ลัคกี้ตอน กำเนิดลัคกี้แมน โอ้ย
ณที่ญี่ปุ่น
ไม่อยากจะพูดถึงตอนนี้เลยจริงเนี่ยคือดวงดาวโลก และมีเด็กชายที่สวยที่สุดในโลกคือคนนี้ครับ
เอ้ยแม่งเอ้ยเสียงดังว่ะ
โอ้ยแม่งเอ้ยแม่งนาฬิกาโอ้ยไฟดูด แม่ทำไปได้นะไฟดูดเลยนะโอ้ยช็อตช็อตไหมไปถึงหามเลยกินหำไหม ลำคาญออกมาแอบแอบแอบอะไรวะไอ้พวกนกบ้าเอ้ยเฮ้ยแล้วก็จะเอาไปทอดกินให้หมดเลยคนยิ่งมีตัวอยู่ไอ้สัตว์เอ้ยคนก็หลับนอนแม่งนาฬิกาก็ปลุกไว้
ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
อะไรอ่ะอุ้ยขี้น้องต้องไปอัวขี้ก็มันเริ่มเลย แม่ทำไปได้นะ วันเนี้ยลูกเป็นทำอะไรมาเนี่ย
แม่บอกลูกแล้วอย่าไปปีนออกระเบียงเป็นไงล่ะ
ทำไมหน้าพังเนี่ย ผมตกบันไดครับ
สมน้ำหน้า
อ่ะลูกกินนี่ซะ กินซะให้อร่อยนะเดี๋ยวแม่จะไปตีหัวพ่อลูกนะ
อะไรอ่ะ เออ
อีกไม่นานหรอกทำไมอ่ะ แน่นอน พ่อมึงโดนแน่
เออ
อ้าวแม่แล้วทำอะไรอ๋อลืมไม้ทำอะไรอ่ะตีหัวพ่อมึง
อืม
นี่ไงโอ้ยอย่าไปแกล้งลูกเด็ก
โอ๊ย
ตกลงจะตีหัวกูหรือตีหัวใคร โอ้ย แม่จะโรยผงวิเศษให้อืมลูก พ่อจะโรยผงวิเศษเหมือนกันโอ้ยทำอะไรอะฮะ
โอ้โหเต็มหน้าเลย
แก้ผ้าทำไมอ่ะอ๋อพอดีจะรั่วลูกเล่นโซโม่โถ่ไอ้มันมีอารมณ์อีก
โอ้ยแม่งไปโรงเรียนดีกว่า
ไปแล้วครับพ่อกับแม่ไปแล้ว ผมคือเด็กหนุ่มที่สวยที่สุดครับในญี่ปุ่น ผมว่าผมสวยที่สุดเลยก็ว่าได้
ต้องปั่นจักรยาน
ทำไมอะเหรอ <laughs> ผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน
วันนี้แหละใช่เลย
ผมอาจจะเกิดในวันศุกร์ที่สิบสามก็ได้วันผีดิบและแล้วผมก็จะไปหาเด็กคนหนึ่งที่ผมแอบชอบคือหนุ่มมิจังใช่แล้วต้องเอาจดหมายวันนี้ต้องเอาจดหมายไปให้มิจังให้ได้มิจังจ๋าเฮ้ยยังไงมิจังมิจังจ๋า ว่าไง มิโอ้โหหน้าสวยมิจังจ๋าเบรกเบรกเอาจดหมายเอาเบรกขาดสายเบรกขาดเลย
เอ้า อะไรของมันเนี่ย
สายเบรกขาดเลย อะไรเหรออุ้ย
เอ้ยใบขาด
อุ้ยทัศนายโยอิจิโอ้ยไม่ต้องมาหันหน้าให้กูแหม
มาเร็ว เออ
เราล้อมนะขี่แมลงจะมาหาฉันหรือนี่
ออกไป ไม่เอา
ไม่เอานะแหมมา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 จุจุ๊บทีนี้มามาก่อนเลยเดี๋ยวแม่รับเลยเฮ้ยโอ้
เออเดน เดนสิโย
โอ้ยเต็มเต็มเลยมือฟันก็ไม่ได้แปรงเลยอีนี่แม่งแหม
อือ
ฉันใช้ยาสีฟันตาเกลือใช้เกลือแปรงนี่ยาสีฟันหมด
อือหือ อือหือ ทำเป็นได้นะ
ทำอะไรทุเรศว่ะ อนาจารว่ะกลางถนนไม่ใช่อย่างนั้นนะมิจัง ฉันน่ะไม่คุยกับเธออีกแล้วฉันอาย
แม่งคนลามกคนลามก
ไม่รู้จักเอ้ยมิจังทำไมเป็นอย่างเงี้ยไม่เห็นชอบ
อึกกันเลย
มิจังมิจังขอโทษที่จะเออเออเออ โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มเต็ม ขี้เอ้ยขี้หักในเลยแม่งเฮ้ยไม่น่าเลยกูตายแบบขี้หักใน จะตายเลยยังไม่ได้เฮียอะไรเมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีแม่งมิจังก็จะมาเกลียดกูอีกเสือกไปจูบกับอีน่านนี่โอ้ยเด็กโยะแม่งหน้าเหม็น เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เอ๊ฉันมาจากดวงดาวตะกาแตนฉันจะมายึดอาหารทุกคนเลยนะ
เอ้ยอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะ
ขออาหารได้หมดเลย
ตัวอะไรอ่ะ
จะเอาเป็นดาวฉันโอ้ยนี่ฉันหิวฉันหิวจะหนีไปไหนไปทำอะไรอ่ะจะได้แหม
มึงจะโดนมึงจะโดน
มันไม่เอาฉัน
ใครจะไปเอามึงที่หน้ากับหี
ฉันจะต้องช่วยเธอได้ฉันตายไปแล้วอะไรนะอ๋อจะนำฉันมาแล้วอะไรฉันคือลักกี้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 
อะไร
ไอตัวเนี่ยฉันเป็นคนฆ่ามันมาเอง
อ่ะ
ฉันยิงลำแสงใส่มันแล้วมันก็ตกลงมา
เออ อืม
เหรอแล้วมันเกี่ยวที่อะไรกับกูอ่ะ
เออ
เกี่ยวสิ นายต้องช่วยโลกนะ
เออ
ฉันไม่ฉันน่ะต้องใช้ร่างมนุษย์เพื่อที่จะคุ้มครองโลกนี้นะ
จริงเหรอ
คุ้มครองโลกนี้ใช่ นายไม่รู้จักโลกเหรอโลกที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไง
อืมโลซุป
โลกที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ขายของครับ
เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ยดิวจิตหลอนไงดิวจิตหลอนเออ พากย์ไวรัสน่ะหรือเพลงไวรัสล่ะพ่อมึงอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า
ดูในยูทูบ
ถ้านายอยากจะช่วยเพื่อนนะก็นายต้องเป็นฉันนะฉันต้องเป็นนายเข้าใจปะนะเดี๋ยวดูไอ้มดแดงมา ไม่เข้าใจ
นะ ทำไปเล่นนะ
อ่ะไม่อยากช่วยแฟนนายเหรอนั่นไงนอนเอ็งแมงอยู่นั่นน่ะโดนข่มขืนมาท้องมาไม่มีพ่อนะจริงอ่ะเฮ้ยเข้าล่างเข้าล่างกูเข้าล่างกูเข้าล่างกูเออเออใจเย็นมึงบีบคอกูต้องเข้าล่างไงเอาดิกินนี่
เฮ้ย โอ้ยโอ้ ยใจเย็นอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไรเหรอกระเทียมดองเว้ย
อืม
ฮะนายกินเข้าไปรับรองกลายเป็นฉันจริงอ่ะจริงสิ จะไปหลอกมึงทำไมอ่ะหลอกไปได้ตังค์อ่ะเอางี้ดีกว่านะให้ไปละ
เออได้ดิ
แปลงร่างเป็นฉันนะอย่าลืมนะ ว้ายไม่ได้
มึงต้องตาย
แหมตัวชิบิ๊กจัง ได้เวลากอบกู้โลกแล้ว ปึ๊บอ่ะ มาแล้วฮ่า ฮีโร่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นฉันจะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นให้ได้ไม่ใช่ที่สองไม่ใช่ที่หนึ่งและก็ไม่ใช่ที่ห้า
ตัวอะไร อืม
ฉันคือมนุษย์ อมตะ
อืมอมตะจริงเหรอ
ลักกี้ลักกี้อะไรของมึง
อะไร อะไรของมันเมาอ่ะเนี่ย
ฮ่าใครก็มีให้เรียกฉันน่ะน้ำลัคกี้แมน
อะไร พักสักครู่นะครับแล้วก็มาดูกันใหม่